รู้สึกมีแสงอะไรสักอย่าง อ้าวเบลล่ามา รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกม The Sims 4 Vampire กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หนูน้อยเจสสิก้ากำลังฝึกเล่นคีย์บอร์ดอยู่เลยค่ะ กดยังไงเนี่ย หนูกดได้แค่นี้เองอะค่ะ เอ๊ะ เพลงอะไรวะ ยังไม่เป็นเพลงเลย ตอนนี้นะคะในบ้านของเรามีห้องเด็กแล้วนะคะ ดูสิ เจสสิก้านะคะเล่นคีย์บอร์ดนะคะ ส่วนอเล็กซานเดอร์เจมเล่นบ้านตุ๊กตา โอเค เดี๋ยวเด็กๆนะคะ จะต้องไปโรงเรียนแล้วเนาะ ตอนนี้8โมงแล้ว ตายแล้วตายแล้ว หนูไม่ยอมไปโรงเรียน โอเค ไปโรงเรียนประถมนะคะ เลิกเรียนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย รู้สึกเศร้าจังเลย คือเจสสิก้านะคะ อยากใส่ชุดหมีว่างั้นเถอะ เราจะใส่ชุดหมีไปโรงเรียนได้ไหม ดูสิ <laughs> ทำไมคอตกอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวพี่ลินจะเปลี่ยนชุดหมีให้น้องนะคะ ชุดหมีเหมือนกับว่าเป็นนิสัยของเด็กที่แบบอยากใส่อะไรอย่างนี้ อ้าว ไม่มีนี่ เดี๋ยวนะ หรือว่าต้องให้น้องเปลี่ยนเองคะ ชุดว่ายน้ำเลย <laughs> ไปเรียนชุดว่ายน้ำ นี่ไง เปลี่ยนเป็นชุดหมี เจอละ โอเค เปลี่ยนชุด2รอบนะคะ จากนั้นก็ไปโรงเรียนประถมเลย นี่ดูดิ จะมีชุดหมีที่หลายแบบเลยนะคะ เห็นไหม เจสซี่เนี่ยพอได้เปลี่ยนเป็นชุดหมีเนี่ยน้องก็จะไม่เศร้านะคะ อ้าว แล้วพอไปโรงเรียนเนี่ยต้องเดินคอตกอีกแล้ว ก็ไปโรงเรียนเหมือนกับว่าชุดหมีเนี่ยเราไว้ใส่อยู่บ้านนะคะ พอไปโรงเรียนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบชุดประจำวันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะห้องเด็กนะคะ โหลดมาในแกลเลอรี่น่ารักมากๆเลย ดูดิ ตรงนี้ก็จะมีแบบให้เด็กมาเล่นแบบตุ๊กตานะคะ การแสดงอ่ะ แล้วก็บ้านตุ๊กตานะคะ มีเปียโน มีแบบไวโอลินนะคะ เยอะอะไรปานนี้ นี่แล้วก็มีของเล่น วอลเปเปอร์เนี่ย สไปเดอร์แมนเลยนะคะ <laughs> โอเค ก็ด้านนี้ก็จะมีแบบโต๊ะทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็โต๊ะเขียนภาพวาดภาพมีกากเพชร glitter อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกห้องนึงเป็นห้องนอนนะคะ ก็อาจจะดูโทนดำมืดนะคะ เพราะว่าเป็นห้องนอนของบ้านแวมไพร์นะคะ เราจะเน้นไปในด้านสีแดงดำนะคะ โทนสีชมพูม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ หนูน้อย เดี๋ยวนะ หิว แล้วก็ต้องการอาบน้ำด้วยนะคะ โอ้ย ยังผิวดำอยู่เลย มีหลายคนบอกว่าพี่คะได้โปรดเปลี่ยนผิวให้น้องหน่อย แบบทำไมหนูเกิดมาดำอย่างนี้ แล้วแพทริเซียเนี่ยท้องกับอีเจจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ท้องกับเจคอบใช่ไหม เพราะว่าเจคอบเนี่ยจะเป็นผู้ชายผิวสีเข้มนะคะ ดูเด็กจะร้องไห้ หิวข้าว เอาทำไมคิ้วเป็นสีแดงอะตอนแรกพี่ลินปรับแล้วนะ โอเค ต้องมีคนมาเลี้ยงดูน้องนิดนึงนะคะ โอ้ลูกจ้าไม่ร้องนะ โอ๊ยทำไมปีกแม่เกะกะจังเลยเนี่ย แม่คะ หนูเหม็นน่ะ กลิ่นตัวหนู ทำไมแม่ใส่ชุดนี้ อีเจก็เป็นห่วงลูกนะคะเนี่ย อีเจมาแล้ว ตัวเองดูแลลูกหน่อยสิ ที่รัก เขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนปะเนี่ย ทำไมเขาใส่ชุดนี้อ่ะ อีเจได้แต่มองลูกนะคะ
Okie dokie.
อ้าว กลายเป็นว่าแพทริเซียไป อะไรเนี่ย ทำไมขึ้นว่าแซนด์วิชเบคอนมะเขือเทศอย่างแย่ คืออะไรอย่างแย่ ต้องพาลูกไปอาบน้ำนะคะ โอเค ให้อีเจพาไปอาบน้ำแล้วกันเนาะ พาไปอาบน้ำฟองสบู่นะคะ ไปอุ้มโซเฟีย เดี๋ยวป้าพาไปอาบน้ำเองนะ
Benorsni.
ค่ะ
Pooch.
หนูเหม็นมากเลย ยังไม่สอนพูดเลยจะพูดได้แล้วเหรอ ไปค่ะ พาไปอาบน้ำก่อน ชุดนอนลายช้างนะคะ โอเค อีเจบินไปเลย มาแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ อ้าว ใส่ชุดอาบน้ำ <laughs> ไม่เป็นไร อาบ ทำไมหนูดำอย่างนี้ จะให้เปลี่ยนจริงๆใช่ไหมคะ ก็มีหลายเสียงนะคะที่บอกว่าอยากให้เปลี่ยนผิว แต่พี่ลินก็อยากได้ผิวสีดำนะคะ ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดซะหน่อย ก็น่ารักนะเด็กผิวดำอ่ะ
Neve.
เราต้องแบบยอมรับในความเป็นจริงนะคะ <laughs> เราคลอดมาลูกแบบผิวงี้ไง พี่ลินว่าก็อาจจะต้องมีอะไรผิดพลาดนะคะอ่ะทำไมค้างอ่ะ ไม่ อย่าค้างนะ ไม่ โอเค ให้น้องกินซีเรียลนะคะ โซเฟีย กินเร็ว หิวไม่ใช่หรอ ดูดิ แดงแจ๋เลย ทานนะคะ
Oh, Cardul.
แล้วก็นี่ไงน้องเศร้านะคะ หิวมากเลย โอเค ใช้มือกินนะคะ เอ้ย ดำปี <laughs> น่ารักดีอ่ะ เดี๋ยวจะคิดดูอีกทีแล้วกันว่าจะแบบเปลี่ยนไหม แต่อย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่จะหลายคนนะคะที่บอกว่าให้เปลี่ยนสีผิวเนาะ แต่บางคนที่เขาไม่ได้คอมเมนต์ในคลิปนะคะ เพราะคนดูตั้งหลายหมื่นเนี่ย เขาก็แบบอาจจะชอบสีดำอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ก็คือจะมีแบบเด็กๆบางคนที่แบบหนูไม่ชอบ หนูรับไม่ได้ หนูอยากให้ผิวขาว ก็จะคอมเมนต์นะคะ หลายคนหรือว่าบางคน มีน้องบางคนนะคะ ถามเข้ามาว่ามีวิธีที่จะยกเลิกเป็นแวมไพร์ไหมคะ เพราะว่าเล่นแวมไพร์เนี่ยลำบากนะคะ อย่างตอนเช้าจนถึงตอนเย็นเนี่ย โอเค ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จนถึงพระอาทิตย์ตกเนี่ย เราไม่สามารถออกจากบ้านได้เลย หนูเบื่อ หนูอยากออกไปเที่ยว ตอนเช้าบ้าง ตอนเที่ยงบ้าง แต่เป็นแวมไพร์ไปไม่ได้ มีวิธีแบบให้กลายร่างเป็นมนุษย์ไหม ให้ยกเลิกไหมนะคะ ก็มีอยู่นะ อ้าว นางฟ้าของเรากิน แซนด์วิช โอเค ปล่อยให้แพทริเซียกิน เราว่าแต่เขาใส่ชุดนี้กันเหรอคะเนี่ย มีวิธีอยู่นะคะ ซึ่งก็คือการผสมเครื่องดื่มพิเศษนะคะ เดี๋ยวพี่ลินจะให้เอ็ดเวิร์ดมาที่นี่ เห็นไหม เป็นยอดปรมาจารย์แวมไพร์นะคะ คือตอนที่เราอ่านหนังสือแวมไพร์เนี่ย เราก็จะสามารถปลดล็อกนะคะ key skill พิเศษหรืออะไรสักอย่างนี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาผสมเครื่องดื่มกันนะคะ โอเค ผสมเครื่องดื่ม อันนี้พี่ลินก็ไม่ชัวร์นะคะ มาลองพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนไปข้างล่างเนาะ นี่อันนี้ก็จะมีค็อกเทลย้อนตะวันนะคะ เขาแปลไทยมาแล้ว ไม่รู้ว่าค็อกเทลย้อนตะวันเนี่ย ใช่อันที่แบบว่าเราจะกลับไปเป็นแบบมนุษย์หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีค็อกเทลต่อต้านแวมไพร์นะคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้คะ คือเราต้องมีของที่จะมาทำค็อกเทลนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาใช้ วูฟเบนนะคะ ก็คือก็เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะเนี่ย มาผสมเนาะ อันนี้เครื่องดื่มพลาสมา ก็แค่มีผลพลาสมาก็ได้แล้วนะคะ โอ้ย กว่าจะ ได้นะคะเมื่อกี้ โอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะ จะมาผสมเครื่องดื่ม เมื่อกี้ในบ้านเนี่ยทำไม่ได้สักที อาจจะเป็นเพราะว่า ที่ห้องครัวมีอะไรบางอย่างนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราผสมเครื่องดื่มกัน กว่าจะได้อ่ะ กินเวลามา3 ทุ่มเลย เอ้ย เมื่อกี้ตั้งแต่เย็นนะ โอเค ค็อกเทลต่อต้านแวมไพร์นะคะ นี่ ปาร์ตี้หน้าบ้าน ที่แบบเหงามากเลยนะคะ นี่เห็นไหม ตอนกลางคืนเราก็ออกมาแบบหน้าบ้านได้นะคะ บริเวณบ้าน 3 ทุ่ม มานั่งแบบจิบชานะคะ แวมไพร์ อะไรอย่างงี้นะคะ โอ้โห ยังกับชาไข่มุกเลย เอา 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 น้ำแข็งยังไงเนี่ย ฮะ นี่ค่ะ ก็ค็อกเทลก็จะมีเหล้าหน่อยๆนะคะ ผสมผลไม้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนาะ โอเค ได้แล้ว นี่ไง ค็อกเทลต่อต้านแวมไพร์ ไม่รู้กินแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ลินลองให้เรเนสเม่ดื่มดีกว่าเนาะ อ้าว นี่มัน ไม่เหมือนบางอย่างที่คุณต้องการจะดื่มเข้าไปเลย อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่า ถ้าจะเป็นแบบ ถ้าเราดื่มแล้วแวมไพร์จะแบบจะกลัวเราอะไรอย่างนี้หรอ นี่ค่ะ แพทริเซียดื่มได้ โอเค พี่ลินจะให้แพทริเซียมาดื่ม แสดงว่าค็อกเทลต่อต้านแวมไพร์คือเหมือนแบบแวมไพร์อาจจะไม่อยากเข้าใกล้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองให้แพทริเซียดื่มนะคะ จะรู้สึกยังไงวะ หรือมันจะเป็นยังไงอะ
Langy.
เฮ้ย จะมีแสงที่ตัวนะคะ วิงวับ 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 จิบอย่างละมุนจากการดื่มนะคะ เพิ่มพูนความแข็งแกร่งทางจิตใจในการขัดขวางการโกรธเคือง ของแวมไพร์นะคะ ผู้ถูกสะกดจิตอะไรอย่างนี้ อ๋อ เหมือนแบบต่อต้านแวมไพร์อะไรอย่างนี้นะคะ ว่ากันไป โอเค เดี๋ยวไปสั่งซื้อกระเทียมแป๊บ จริงๆ พวกเมล็ดพืชอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไปปลูกเนี่ย เราก็จะได้กลับมาเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลย เราก็ซื้อเยอะๆเลย ก็ไม่ต้องไปปลูกก็ใช้มันเลย อันไหนแล้วเนี่ย ค็อกเทลย้อนตะวันนะคะ พี่ลินว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่นอนเลย ถ้าอีกอันไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยวเรเนสเม่นะคะ มาที่นี่ อันนี้ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะให้เรเนสเม่นะคะ กลับไปเป็นมนุษย์ เพราะว่าพี่ลินอยากจะให้แบบแต่งงานกับเจคอบแบบมนุษย์มนุษย์นะคะ ไอเดี๋ยวทำไมผมหนูเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเค กราฟิกโหลดไม่ทัน ก็ถ้าอยากจะกลับมาเป็นแวมไพร์อีกก็ง่ายนะคะ แค่ให้ใครสักคนที่เป็นแวมไพร์เนี่ยกัดคอนะคะ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนเป็นแวมไพร์นั่นเอง โอ้โห ชาไข่มุก นี่ได้แล้ว อันนี้แน่ๆ เรเนสเม่ดื่ม
Oh, Yibs.
นี่ไง ดื่มได้แล้วนะคะ
Shwe.
ดูซิ ดูซิ ตอนนี้เป็นแถบพลังแวมไพร์นะคะ ดื่มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หนูจะได้เป็นมนุษย์จริงๆหรอ จริงไหม อันนี้ใช่ไหม รู้สึกมีแสงอะไรสักอย่าง อ้าว เบลล่ามา ฉันดั้งด้นตั้งนานเพื่อที่จะเป็นแวมไพร์ แต่ไงลูกอยากกลับไปเป็นมนุษย์
Oh.
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยมีความหน้าแตกเวอร์ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นประมาณว่า ค็อกเทลที่เราดื่มนะคะ แล้วก็สามารถต่อต้านแสงอาทิตย์ได้ <laughs> อ้าว ไม่ใช่สักอันที่พี่ลินจะทำเลยเหรอ มีความหน้าแตกเบาๆว่ะ อันนี้ดีมากเลยเนี่ยทุกคน เพิ่งเก็ตเมื่อกี้ โอเค พี่ลินต้องไปอ่านหน่อยละ อันนี้เล่นแบบผิดๆถูกๆนะ สามารถป้องกันรังสี UV ได้นะคะ 4 ชั่วโมง ที่เราสามารถ เดินไป ท่ามกลางแสงแดดได้นะคะ 4 ชั่วโมง เหมือน The Sims 3 เนี่ยเขาจะมีครีมกันแดดสำหรับแวมไพร์นะคะ ที่เราทาครีมกันแดดแล้วเนี่ย
Philogu.
ผิวเราจะไม่ไหม้นะคะ แต่อันนี้เป็นในเชิงแบบค็อกเทลนะคะ คือน้ำดื่ม <laughs> มีความหน้าแตกอะนึกว่าจะกลับเป็นมนุษย์ แล้วอันไหนที่กลับเป็นมนุษย์ หรือว่าพี่ลินแบบฝันไปคะ จริงๆฉันไปหาอ่านมาแบบนานแล้วนะคะ
Wabarani Charib.
นานมากแล้วแล้วพี่ลินก็แบบมึนๆมั้ง
Zabris Kathara.
แต่แล้วหรือตอนนี้เราฝันไป ไม่มีการกลับมาเป็นมนุษย์หรอ เฮ้ย ผสมเครื่องดื่มแป๊บ ก็ว่าทำไมมันง่ายเกินไปนะคะ แค่ใช้กระเทียมกับผลพลาสมา เอาละค่ะ พี่ลินไปหาอ่านข้อมูลมาแล้วนะคะ
Snubara.
ดูดิ
Dean
ลูกสมน้ำหน้าป๊าป๊าเลยไหนบอกว่ามีวิธีแก้เป็นแวมไพร์
Watanabe. Ah.
เป็นยาที่จะทำให้กลับมาเป็นมนุษย์นะคะ คือตอนแรกนึกว่าเป็นค็อกเทลที่แบบว่า reset ค่าพลังแวมไพร์นะคะ จริงๆไม่ใช่ โอเค เราจะผสมน้ำยาพิเศษแบบนี้หรือว่าเลือกผสมเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะผสมเลย อันที่แพงที่สุดนะคะ 2,500 เมื่อกี้ เอาหายนี่เจอแล้ว เข้าใจผิดตอนแรกนะคะ พอดีไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ สรุปว่าอันนี้เนี่ยก็คือยาที่จะทำให้เป็นมนุษย์นะคะ ก็จะใช้กระเทียมนะคะจำนวน 10 นะคะ กระเทียมเนี่ยหาได้จากการซื้อผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะคะ อันที่2เป็นดอกบูเบนนะคะ ก็หาได้จากเมืองเลยนะคะ เก็บปุ๊บก็จะได้ 10 อันเลย แล้วก็ผลพลาสมานะคะ หาได้จากในเมืองเช่นกันค่ะ โอเค ในที่สุดตอนนี้พี่ลิงก็ทำสำเร็จแล้ว โอ้ยเหนื่อยมาก เห็นไหมใช้เวลา 1 วันเลยนะคะ เห็นไหมเป็นวันพุธแล้วเนี่ย อ้าวเรเนสแม่ยังไม่อาบน้ำ เดี๋ยวจีไปอาบน้ำก่อนไหม ว่าแต่มานั่งทำอะไร หนูต้องไปอาบน้ำเพื่อเตรียมพร้อมนะคะ แปะแปะแปะระหว่างผสมค็อกเทล ให้หนุ่มๆเขานั่งคุยกันนะคะ โอเค ใช้ 2,500 นะคะ ซิโมริออนเนาะ 2,500 บาทก็ได้ <laughs> เรียกเป็นเวอร์ชันไทย แต่พี่ลินเนี่ยเอ็นดูแพทริเซียมากเลยนะ แบบย้ายมาอยู่ในบ้านแวมไพร์เนี่ย พอแวมไพร์หิวโหยเนี่ยก็จะไปดูดเลือดนาง เพราะว่านางเป็นมนุษย์ในบ้านไง มนุษย์คนเดียวด้วย ไม่แน่อาจจะต้องกัดคอแพทริเซียนะคะ เพื่อให้แพทริเซียเป็นแวมไพร์เนาะ เพราะว่าลำบากน่าดูเลย โอเค เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวให้มาที่นี่แล้วกันนะคะ
Axawa. Skiva Blosh.
มานั่งที่นี่
Waboose.
ต้องเลือกนั่งด้วยกัน โอเค เนี่ยพ่อทำเพื่อลูกสาวมากเลยนะคะ อยากให้ลูกสาวแบบได้ไปเที่ยวข้างนอกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยลูกแวมไพร์ก็คือตอนที่เราเป็นเด็ก ตอนที่เราไปโรงเรียนเรายังไม่ได้เป็นแวมไพร์เต็มตัวใช่ไหมล่ะ เราก็ได้เห็นแบบโลกข้างนอกแล้ว แต่ก็
Yes, la.
นี่อยากให้ลูกคือได้ไปเที่ยวที่อื่นนะคะ ได้แบบนี่เห็นไหม พอตรงเนี้ยเห็นไหมขึ้นเลยดื่มยาคืนสภาพจากแวมไพร์
Full of Grania.
เอาล่ะ อันนี้ใช่แน่นอนเลยเนสเม่นะคะ อาบน้ำแต่งตัวหอมฉุยเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนี้ด้วยค่ะ โอ้โห ดื่มรวดเดียวหมดเลย เอาล่ะ ครั้งนี้สำเร็จแน่
Snap.
คงจะไม่ fail แล้วนะคะ จริงๆด้วย เรเนสเม่นะคะ ปล่อยชีวิตผีดิบที่ไม่มีวันตายไปแล้ว และจะไม่มีทางกลับเป็นแวมไพร์อีก เดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นมนุษย์แล้วใช่ไหม ดูแถบ ดูแถบ เย้ เป็นมนุษย์แล้ว ในที่สุด โอเคนะคะ ดูสิ ก็ ปล่อยชีวิตผีดิบที่ไม่มีวันตายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เราปิดอายุขัยอยู่นะคะ ใครบอกว่าผีดิบไม่มีวันตาย แวมไพร์มีวันตายนะ เห็นอยู่นะ เบลล่า เอ็ดเวิร์ดฟื้นความตายมาได้ทั้งคู่อ่ะ <laughs> ตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพมา เอาล่ะ เป็นมนุษย์แล้ว งื้องื้องื้อคนในบ้านจะดูดเลือดลูกตัวเองหรือเปล่า
Jim Whipsy.
จะได้เล่นเรเนสเมกับเจคอบแล้ว โอ้ย อะไรคือรูปร่างเติมเต็มอย่างคร่าวๆชมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค จะได้จีบกันสักทีอ่ะ
Oh, Lempima.
นั่นดี จุ๊บกับอากาศอีกสักรอบ อ้าว เอ็ดเวิร์ดกลายร่างเป็นแวมไพร์ซะงั้นน่ะ โอเคนะคะ มีเป็นมนุษย์บ้างสิ เราจะได้แบบมีลูกเป็นมนุษย์อะไรอย่างนี้ โรแมนติก พยายามมีลูกไม่ได้เหรอ <laughs> โอเค ยั่วยวนมาค่ะ นี่ สวีทกัน ไป เราไปห้องของเรเนสเม่ดีกว่านะคะ ได้กลับเป็นคนทั้งทีอ่ะ เฮ้ย ไปไหนกัน ไปไหนกัน เข้าไปในบ้านนะคะ ไป อยู่ข้างนอกมันมืดเนาะ น่ากลัวตอนตีหนึ่ง อ้าย <laughs> เรเนสเม่ตกใช่ไหม แล้วก็ โอเค โผล่มา เป็นไรอ่ะ แพทริเซีย อาจจะไม่ได้เล่นลูกสาวแพทริเซียเลย โซเฟียเลย เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าคลิปนี้เราจะกลับมาเป็นมนุษย์ แล้วก็เล่นเรเนสเม่กับเจคอบนะคะ เพราะว่าหลายคนขอให้เล่นเรเนสเม่กับเจคอบเนาะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทีละ part ทีละ part ไปไม่รีบร้อน โอเค ไปไหนกัน เข้ามาที่ห้องนอนเหรอ เดี๋ยวนี่มันห้องนอนเรเนสเม่นี่นา ไอ้ทำไมผู้ชายถึงถอดเสื้อผ้ารอ <laughs> เอ้ย เอ้ย <laughs> อะไรเมื่อกี้มีความงงคือเรเนสเม่ลืมถอดเสื้อผ้าใช่ไหม แต่เมื่อกี้พี่ลินไม่เห็นเงาเรเนสเม่ในกระจกอ่ะ แต่นางเป็นมนุษย์แล้วนะ นางต้องมีเงานะ อันนี้พูดในโรงแวมไพร์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเฉพาะแวมไพร์เท่านั้น อีกสักรอบสิ <laughs> อะไรคืออีกสักรอบ เราแค่จะเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ แถบสีชมพูเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมเมื่อกี้ love love กันเลย โอ้โห มีขนเป็ดนะคะ เอาหลับ หลับทั้งคู่เลย อาจจะง่วงนะคะ ง่วง เรเนสเม่หน้าตอนเป็นมนุษย์ เฮ้ย เรเนสเม่มีรักยิ้ม ใช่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  นี่คือรักยิ้ม รักยิ้มของน้อง โอเค น้องเดินมาทำอะไร น้องก็โตแล้วนะคะ โตระดับนี้แล้วเนาะ ก็คงจะไม่ผิดนะคะ ที่เราจะจื๋อๆกัน <laughs> หรอ นี่ไง ไม่เห็นเงาอ่ะ เห็นไหมทุกคน คือพี่ลินยังเห็นเงาเจคอบเลย ทำไมเรเนสไม่จะตายหรือเปล่าอ่ะ ทำไมไม่เห็นเงาอ่ะ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น ก็เป็นคนแล้วนะ นั่นจิ อาจจะต้องแบบออกเกมเข้าใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
Ooh.
มีความเบิ้ลน่ะ
Kangaroo.
<laughs> โอเคก็ อันนี้หีบก็ไม่จำเป็นแล้วนะคะ เย่ได้สวีทกันสักทีสองคนนี้ เราควรที่จะขอแต่งงาน เอาค้างคาว ใครมาสืบ เมื่อกี้ค้างคาวแบบบินผ่าน โอ้โห จุดพลุเลย หลับได้แล้วทั้งคู่เลย เลเนสเม่หลับนะคะ
Ah.
นี่อันนี้ไม่มีแวมไพร์อีกต่อไปแล้ว
<sighs> Yiftemay.
โอ้รู้สึกดีนะคะ ซิมรู้สึกดี ส่งจูบนิดนึง เราจะแต่งงานกัน เราจะแต่งงานกัน เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะรักกัน <laughs> โอเค พยายามกระซิบคำพูด แต่ไงเขาแบบพยายามมีลูกไม่ได้เนี่ย งงใจ น่ะ ไม่มีนะคะคำว่าพยายามมีลูก อ๋อ ของใช้ในครัวเรือนนี้มีขนาด อ๋อ ซิมเต็มแล้ว
Mm.
เรื่องนี้เราจะแต่งงานได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คือครอบครัวหนึ่งเขาให้มีแค่8คนเหรอ
Ah.
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราย้ายเจคอบมา คือตอนนี้ไม่ได้แล้วอะพี่ลินว่าห้องนี้นะคะ จะต้องตกเป็นของเจสสิก้าแน่เลยค่ะ คิดว่าเรเนสเม่เนี่ยอาจจะต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่กับเจคอบเนาะ คงจะแต่งงานไม่ได้แน่เลยอะถ้าเราแบบลองดึงเจคอบเข้ามาในครอบครัวได้ไหม เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ ลองแล้วนะคะ สรุปว่าให้เจคอบเนี่ยเข้ามาในครอบครัวไม่ได้เหมือนกับว่าจำกัดแค่8คนนะคะ ต่อครอบครัว เฮ้ย อดแต่งเลย มีอีกทางนึงนะคะ ก็คือให้เจคอบเนี่ย คือแต่งเรเนสเม่นะคะ ก็คือให้เรเนสเม่เนี่ยย้ายไปอยู่กับเจคอบ เดี๋ยวนะ พี่ลินสงสารแพทริเซียไงไม่รู้อ่ะ คือรู้สึกว่านางตกเป็นเหยื่อของแวมไพร์นะคะ พี่ลินคิดว่าเราควรที่จะเปลี่ยนร่างแพทริเซียให้เป็นแวมไพร์ โอเค แวมไพร์นะคะ ทำให้เปลี่ยนเป็นแวมไพร์เนาะ เหลือทางเดียวแล้วแหละ เพราะว่านางโดนตลอดเลย ไม่ว่าแบบว่าใครจะหิวโหยอะไรก็มาดื่ม แพทริเซีย สงสารนางอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เร็ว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  นี่ เปลี่ยนให้เป็นแวมไพร์ โอเค กัดคอเลย นี่ค่ะก็อีกประมาณ
Anchi.
2-3 วันในเกมนะคะ แพทริเซียจะกลายร่างเป็นแวมไพร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ลินต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็กะไว้ว่าเราก็เล่นแวมไพร์มาหลายเดือนแล้วเนาะ ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ คิดว่าคลิปต่อไปเนี่ยเป็นคลิปที่ 30 ก็อาจจะจบภาคแวมไพร์นะ สำหรับน้องโซเฟียไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ ก็ อย่าว่ากันนะ คลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งใจให้เรเนสเม่เนี่ยเป็นมนุษย์นะคะ งั้นก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ LINE Store